สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนพิจารณาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขระเบียบเงินอุดหนุนใหม่ค่ะ ดร.อรรถพลสังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีนายมณฑลภาคสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม ซึ่งที่ประชุมพิจารณาร่างประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการอุดหนุนเป็นค่าอาหารกลางวันของผู้เรียนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือศูนย์ตาดีกาในจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ.ซึ่งมติครม.เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 มีมติอนุมัติในหลักการโครงการส่งเสริมการสร้างคนดีตามหลักการทางศาสนาที่ถูกต้องเพื่อสืบสานและรักษาสังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2566 ถึง 2570 โดยมีค่าใช้จ่ายสำหรับกิจกรรมอุดหนุนสำหรับค่าอาหารกลางวันให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้สำหรับนักเรียนที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ตาดีกาคิดเป็นรายหัวต่อมื้อจำนวน 20 บาทต่อคนต่อวันเป็นเวลา 12 เดือนจำนวน 96 วันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ โดยให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยดำเนินการสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นของปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ให้ปรับแผนการใช้จ่ายงบประมาณและปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ถึง 2570 ให้จัดทำแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อเสนอขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามความจำเป็นของภารกิจอย่างเหมาะสม นายมณฑลภาคสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้กล่าวว่าสช.ได้ตรวจสอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 มีงบประมาณเหลือจ่ายจากรายการเงินอุดหนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเนื่องจากจำนวนนักเรียนลดลงสามารถจ่ายเงินอุดหนุนเป็นค่าอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ตาดีกาที่ประสบภาวะทุพโภชนาการและขาดแคลนได้จำนวน 2 เดือนคือเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน 2566 งบประมาณ 51 ล้านบาทสช.จึงได้ยกร่างประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการอุดหนุนเป็นค่าอาหารกลางวันของผู้เรียนศูนย์ตาดีกาค่ะ
ประชุมครับก็วาระเพื่อพิจารณาที่สำคัญก็เป็นเรื่องของร่างประกาศในการอุดหนุนอาหารกลางวันให้กับผู้เรียนในศูนย์ตาดีกานะครับ เรื่องนี้ว่าเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความเห็นชอบไว้ในการที่จะ ตามโครงการสร้างคนดีตามหลักการทางศาสนาของทางภาคใต้นะครับสอบต.ได้เสนอเข้ามาแล้วก็ทางสช.เองเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของศูนย์ตาดีกานะครับก็เรามีผู้เรียนที่เรียนอยู่ในศูนย์ตาดีกาเนี่ย 200,000 กว่าคนนะครับแล้วก็ ในปีงบประมาณ66เนี่ยสำนักงบประมาณให้เราปรับแผนที่จะมาดำเนินการซึ่งเราพอมีงบเหลือจ่ายอยู่ส่วนหนึ่งที่สามารถดำเนินการได้ในช่วงเดือนสิงหากันยานะครับก็ หารือกับท่านปลัดกระทรวงแล้วก็ท่านรัฐมนตรีแล้วก็คิดว่าเราก็จะสามารถดำเนินการได้ก็เลยมาทำประกาศกระทรวงประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาชนนะครับเพื่อที่จะให้การดำเนินการเบิกจ่ายเป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการครับที่มีสำหรับดำเนินการอันนี้ก็จะมีประมาณ50ล้านนะครับก็จะอุดหนุนได้17วันนะครับเพราะว่าในศูนย์ตาดีกาเราเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็2เดือนก็ระยะเวลา17วันวันละ20บาทต่อคนแต่ในเบื้องต้นเนี่ยสำนักงบประมาณก็ให้ความเห็นไว้ว่าควรจะให้กับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการกับขาดแคลนก่อนซึ่งสช.ก็จะได้ดำเนินการสำรวจนะครับนักเรียนในกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จะดำเนินการต่อไปครับ